ความเดิมตอนที่แล้วกาเซี่ยงวิเคราะห์แล้วจึงเสนอต่อเตียวซิ่วว่าให้ส่งจดหมายไปหาเล่าเปียว ให้ยกทัพเข้าสกัดตีทัพโจโฉในตอนนี้ก็จะสามารถปราบโจโฉลงได้เตียวซิ่วก็ทำตามฝ่ายเล่าเปียวนั้นถูกทางซุนเซ็กยกทัพเข้ามาหมายจะตีอยู่ปากอ่าวเมืองเกงจิ๋วแต่เล่าเปียวปรึกษากับเกงเหลียงแล้วคิดว่าการที่ซุนเซ็กยกทัพมาครั้งนี้เป็นเพราะการชักชวนของโจโฉซึ่งฝ่ายโจโฉตอนนี้ได้เสียทีแก่เตียวซิ่วหากเอาชนะโจโฉได้ซุนเซ็กก็ต้องยกทัพกลับไปเอง เล่าเปียวเห็นด้วยจึงสั่งให้ฮองจ๋องตึงทัพของซุนเซ็กไว้ส่วนตัวเองยกทัพหมายจะตีโจโฉที่เมืองอันจงกวนโจโฉทราบสถานการณ์จากซุนฮกที่ส่งจดหมายมาเตือนว่าเตียวซิ่วขอให้เล่าเปียวยกทัพตีกระนาบ หากต้องรับศึกสองด้านจะแพ้ได้โจโฉจึงส่งจดหมายกลับไปว่าไม่ต้องห่วงและเขาก็ซ้อนแผนด้วยการแยกทหารเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งให้ซุ่มซ่อนตัวอยู่ในป่าขุดดินบ้างซุ่มอยู่ในพุ่มไม้บ้างแล้วทำการตั้งค่ายพักอยู่ที่ริมเขาโดยตั้งทหารรักษาอยู่ไม่มากนัก เมื่อทัพของเตียวซิ่วยกทัพมาไม่เจอทัพของโจโฉแต่มาเจอทัพหนุนของเล่าเปียวก็พากันถามหาทัพของโจโฉจนรุ่งเช้าจึงมีทหารเข้ามาแจ้งว่าพบทัพของโจโฉที่เนินเขาตั้งค่ายรักษาเบาบางมากทั้งสองได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจและรีบยกทัพเข้าโจมตีและก็เข้าตามแผนของโจโฉด้วยการถูกทหารของโจโฉที่ดักซุ่มไว้เข้าโจมตีกระหน่ำจนแพ้ไปเตียวซิ่วกลับมาตั้งหลักเพื่อหาโอกาสรบอีกครั้งส่วนเล่าเปียวถอนทัพมาตั้งค่ายหยุดพักไว้เผอิญตอนนั้นมีข่าวแจ้งว่าอ้วนเสี้ยวเตรียมยกมาตีเมืองฮูโตโจโฉจึงถอยทัพกลับเตียวซิ่วเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงปรึกษาเล่าเปียวและกาเซี่ยงว่าสมควรจะใช้โอกาสนี้ยกทัพเข้าตีตลบหลังทัพของโจโฉที่กำลังถอนทัพไปน่าจะเอาชนะได้แน่กาเซี่ยงไม่เห็นด้วยแต่เล่าเปียวคิดว่าสมควรยกทัพไปในที่สุดเตียวซิ่วทำตามเล่าเปียวยกทัพไปตีทัพหลังของโจโฉที่เดินทัพอย่างไม่รีบร้อนแต่นั่นคือกลลวงที่ล่อให้เตียวซิ่วยกทัพเข้าไปหาและในที่สุดก็ถูกทัพโจโฉตีพ่ายกลับไปเตียวซิ่วกลับมาก็เสียใจที่ไม่ทำตามกาเซี่ยงแต่แล้วกาเซี่ยงกลับบอกต่อเตียวซิ่วว่าให้รีบยกทัพมาตีอีกครั้งเตียวซิ่วว่าเพิ่งจะรบแพ้มาทำไมต้องยกไปอีกกาเซี่ยงก็ว่าให้ทำตามเถอะเตียวซิ่วตัดสินใจทำตามในครั้งนี้และผลก็กลายเป็นว่าทัพของเตียวซิ่วสามารถตีทัพหลังของโจโฉได้แตกพ่ายไปจนโจโฉหนีขึ้นเนินแห่งหนึ่งและตั้งหลักส่งเสียงโห่ร้องกันเตียวซิ่วกลัวว่าจะเป็นกลลวงจึงถอยทัพกลับมาเตียวซิ่วรีบถามกาเซี่ยงว่าครั้งแรกกาเซี่ยงไม่ยอมให้ยกทัพตามแต่ทำไมกลับไปให้ตามในครั้งที่สองและยังรบชนะได้ด้วยกาเซี่ยงอธิบายว่าตอนที่ถอนทัพครั้งแรกนั้นโจโฉย่อมระวังตัวว่าจะถูกโจมตีเมื่อเอาชนะท่านได้แล้วเขาย่อมกลับไปยังทัพหน้าเพราะมีข่าวลือว่าเกิดเหตุที่เมืองฮูโตด้วยเหตุนี้การป้องกันของทัพหลังย่อมละหลวมและที่สำคัญเขาคงไม่คิดว่าจะมีใครหน้าไหนที่ยกทัพมารบเป็นหนที่สองทั้งๆที่เพิ่งแพ้ไป แต่นั่นเองคือโอกาสที่ทำให้เราตีทัพของเขาไปได้ ซึ่งการที่เตียวซิ่วไม่ยกทัพตามต่อไปเมื่อทัพของโจโฉหนีขึ้นเนินนับว่าทำถูกต้องแล้วเพราะแสดงว่ามีแม่ทัพอื่นเข้ามาสมทบและสั่งการอยู่ที่ทัพหลังนั้นจากนั้นเมื่อโจโฉกลับไปปราบลิโป้แล้วเตรียมประจันหน้ากับอ้วนเสี้ยวที่กัวต๋อซึ่งเป็นศึกตัดสินว่าใครจะครองแดนจงหยวน อ้วนเสี้ยวได้มีจดหมายมาถึงเตียวซิ่วให้ยอมจำนน แล้วจะให้ยศตำแหน่งซึ่งหากเตียวซิ่วยอมจำนนโจโฉจะลำบากทันทีเพราะเตียวซิ่วสามารถที่จะยกทัพเข้าตีเมืองหลวงคูโตในระหว่างที่โจโฉติดพันศึกอยู่ที่กัวต่อได้แต่กาเซี่ยงอ่านสถานการณ์บ้านเมืองแล้วจึงแนะนำเตียวซิ่วให้สวามิภักดิ์ต่อโจโฉแทนเตียวซิ่วแย้งว่าเราสังหารลูกชายองครักษ์กับทหารของเขาไปเมื่อศึกครั้งก่อนและโจโฉจะยอมหรือ กาเซี่ยงชี้แจงว่าหากเตียวซิ่วสวามิภักดิ์ต่ออ้วนเสี้ยวก็กลายเป็นแค่แม่ทัพธรรมดาที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเพราะอ้วนเสี้ยวขณะนี้มีกองกำลังและแม่ทัพอยู่มากมายมหาศาลที่สุดในแผ่นดินและอ้วนเสี้ยวเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างโอกาสที่เตียวซิ่วจะลืมตาอ้าปากแทบจะไม่มีเลยถึงจะชนะศึกที่กัวต่อได้แต่เตียวซิ่วก็ไม่มีความสำคัญใดๆกับอ้วนเสี้ยวแม้แต่น้อย แต่หากยอมเข้ากับโจโฉซึ่งเวลานี้โจโฉอยู่ในภาวะที่เสียเปรียบแม้จะยึดกลุ่มฮ่องเต้มีความชอบธรรมในการสั่งการแต่กองกำลังก็ยังไม่ใหญ่โตมากตัวโจโฉก็จะสำนึกในความสำคัญของท่านนอกจากนี้เพื่อการใหญ่ที่เป็นหลักแล้ว คนเช่นโจโฉย่อมสามารถละทิ้งความแค้นส่วนตัวได้ ทางหนึ่งเป็นการยุติความแค้นระหว่างท่านกับโจโฉได้อีกด้วยและเมื่อใดโจโฉชนะศึกที่กัวต่อตัวท่านก็จะมีความสำคัญมากเมื่อเทียบกับการยอมเข้ากับอ้วนเสี้ยว เตียวซิ่วยอมรับคำแนะนำจึงยอมไปเข้าพวกกับโจโฉและก็เป็นไปตามที่กาเซี่ยงพูดทั้งหมดโจโฉจัดงานเลี้ยงต้อนรับเตียวซิ่วอย่างสมเกียรติและยอมลืมความแค้นเก่าแม้ว่าเหล่าแม่ทัพและขุนนางคนอื่นๆจะไม่ยอมเห็นด้วย แต่โจโฉก็เห็นการใหญ่มาก่อนเรื่องส่วนตัวอย่างที่กาเซี่ยงว่าไว้จริงๆโจโฉได้พูดคุยกับกาเซี่ยงว่าการที่เตียวซิ่วยอมมาเข้ากับข้าครั้งนี้คงเป็นเพราะคำแนะนำของท่านว่าแล้วก็ยกให้กาเซี่ยงเข้ามาเป็นกุนซือคนหนึ่งในสังกัด แล้วกราบขอตำแหน่งจากฮ่องเต้ให้กาเซี่ยงได้ตำแหน่งผู้ตรวจการมณฑลยี่โจวเรียกว่างานนี้กาเซี่ยงมาเหนือเมฆจริงๆที่สามารถมาเข้าพวกกับโจโฉได้ทั้งที่สร้างความแค้นไว้ถึงขนาดนั้นในศึกกัวต๋อกาเซี่ยงเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ร่วมวางแผนการศึกและเป็นผู้ช่วยในการลอบโจมตีฐานเสบียงของอ้วนเสี้ยวในศึกนั้นหลังจากชัยชนะในศึกกัวต่อแล้วกาเซี่ยงก็ค่อยๆเข้ามามีบทบาทในการวางแผนทางการทหารและยุทธศาสตร์ในกองทัพมากขึ้น แต่ว่าเหล่าขุนพลและกุนซือที่อยู่กับโจโฉมาตั้งแต่แรกเริ่มนั้นต่างไม่ค่อยชอบหน้าเขานักด้วยเหตุที่เขาเป็นผู้มีส่วนสำคัญที่ทำให้เตียนอุยโจงั่งโจอันปินและทหารที่ติดตามโจโฉในครั้งนั้นต้องตายเป็นอันมากกาเซี่ยงเองก็รู้ตัวดีว่าในกองทัพของโจโฉนั้นเขาเปรียบเสมือนแกะดำที่เงาหัวยังอยู่ได้เพราะสติปัญญาและความสามารถในการวางแผนการศึกที่เข้าตาโจโฉโดยแท้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงทำตัวสงบเสงี่ยมไม่ยุ่งหรือข้องแว้งกับใครการเสนอความเห็นต่างๆของเขาต่อโจโฉนั้นหากนายไม่ถามเขาจะพยายามไม่พูดนอกจากว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆโดยการวางตัวเช่นนี้เขาจึงสามารถอยู่มาอย่างตลอดรอดฝั่งในทัพของโจโฉในศึกเซ็กเพ็กเขาเป็นกุนซือผู้หนึ่งที่คัดค้านการเดินทัพเพราะเห็นว่าแม้จะรวบรวมจงหยวนได้แล้วแต่สภาพภายในยังไม่มั่นคงการที่เอาชนะศึกใหญ่มาได้นั้นอาจทำให้เหล่าแม่ทัพและนายทหารได้ใจจนเกินไปประกอบกับแดนกังหนำมีชัยภูมิมั่นคงยังไม่สมควรจะบุกแต่ควรจะหันไปพัฒนาและบำรุงบ้านเมืองก่อนซึ่งโจโฉไม่เชื่อและตัดสินใจยกทัพลงใต้ โดยในสามก๊กบางฉบับบอกว่ากาเซียงติดตามทัพไปด้วยแต่บางฉบับก็ว่าไม่ได้ไปหลังจากทัพใหญ่หลายแสนคนของโจโฉพ่ายแพ้กลับมาก็หันกลับมาเน้นการตั้งรับแม้จะมีการสร้างฐานทัพที่หับป๋าเพื่อเตรียมสู้กับซุนกวนอีกครั้ง แต่ก็เป็นไปทางตั้งรับซะมากกว่าส่วนกาเซียงนั้นก็ได้เข้ามาช่วยในการบริหารงานอย่างเต็มตัวจนเมื่อเกิดศึกที่ด่านตงกวนเมื่อม้าเฉียวยกทัพเสเหลียงมาบุกโจมตี โจโฉก็นำกองทัพใหญ่จากนครหลวงไปสมทบกับโจฮองที่เตียงฮันเพื่อรับศึกม้าเฉียวโดยเอากาเซียงไปด้วยในฐานะเสนาธิการทหารการศึกเป็นไปอย่างดุเดือดทางโจโฉนั้นเสียเปรียบกว่าเพราะสภาพอากาศที่ย่ำแย่ของฤดูหนาวซึ่งคนภาคกลางไม่คุ้นเคยเท่ากับคนภาคเหนือประกอบกับม้าเฉียวมีความห้าวหาญเก่งกาจเกินกว่าที่โจโฉจะคาดเอาไว้ แต่สุดท้ายก็เอาชนะได้ด้วยแผนจดหมายฉบับเดียวเมื่อกลับมาแล้วโจโฉก็จัดการให้กาเซียงช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับโจผีบุตรชายคนโตซึ่งตอนนั้นสภาพในตระกูลโจกำลังเดือดเพราะการแย่งตำแหน่งทายาทกันของโจผีและโจสิทธิ์บุตรคนเล็กซึ่งทั้งสองต่างมีความสามารถไม่แพ้กันแต่โจสิทธิ์นั้นเป็นลูกคนโปรดที่มีอัจฉริยะในการแต่งกาพย์กลอนทำให้โจผีเสียเปรียบกว่า กาเซียงนั้นแม้จะไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งว่าอยู่ฝั่งโจผีแต่ก็ให้คำแนะนำแก่โจผีว่าให้ทำตัวเป็นบุตรกตัญญูและให้มันศึกษาหาความรู้เข้าไว้แล้วจะดีเองโจผียอมทำตามทำให้ภาพพจน์ของตัวเองต่อโจโฉนั้นดีขึ้นมากส่วนโจสิทธิ์แม้ว่าจะได้เปรียบเป็นลูกรักแต่การทำตัวเที่ยวเตะวันๆเอาแต่แต่งกลดื่มเหล้าทำให้โจโฉเริ่มไม่พอใจจากนั้นกาเซียงก็ใช้ชีวิตอยู่มาเรื่อยโดยที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการศึกหลังจากนี้เท่าใดนักเช่นศึกหับป๋าศึกฮั่นจงศึกอ้วนเสียของกวนอูเขาอยู่ช่วยในการบริหารงานบ้านเมืองอย่างดีเยี่ยมและการวางตัวของเขาที่ไม่ข้องแวะกับผู้ใดเป็นพิเศษนั่นทำให้หลายฝ่ายพอใจอยู่พอสมควรจนเมื่อโจโฉซึ่งขณะนั้นเป็นงุยกงป่วยหนักใกล้ตายแต่ก็ยังลังเลในเรื่องการตั้งทายาทสืบต่อเขาจึงเรียกกาเซียงมาพบเพื่อขอคำปรึกษาเนื่องจากตอนนั้นที่ปรึกษาคนสำคัญที่อยู่มาตั้งแต่ต้นยังไม่ได้เป็นอุปราชเช่นพวกซุนฮกกุยแกชุนฮิว ตายหมดแล้วเทียหยกก็ลาออกไปหลายปีเหลือเพียงกาเซี่ยงคนเดียวที่เป็นที่ปรึกษาสำคัญในยุคก่อนที่จะขึ้นมาเป็นมหาอุปราชกาเซี่ยงฟังแล้วก็ไม่พูดอะไรจนโจโฉอดถามไม่ได้ว่าทำไมจึงเงียบกาเซี่ยงก็พูดเป็นในว่าข้ากำลังคิดถึงเรื่องของตระกูลอ้วน อ้วนเสี้ยวนั้นเคยอยู่ในสถานการณ์เดียวกับโจโฉมาก่อนเขามีลูกชายสามคนมีสองคนที่มีคุณสมบัติสืบทอดตำแหน่งต่อนั้นคือลูกคนโตอ้วนถำกับลูกคนเล็กอ้วนทรงซึ่งตามหลักแล้วต้องให้ตำแหน่งแก่อ้วนถำลูกคนโตแต่อ้วนเสี้ยวรักลูกคนเล็กมากกว่าจึงคิดจะยกตำแหน่งให้อ้วนถำสุดท้ายก็กลายเป็นศึกสายเลือดที่มีผลให้ตระกูลอ้วนล่มสลายลง คำพูดแค่ประโยคเดียวของกาเซี่ยงทำให้โจโฉคิดได้เขาจึงตัดสินใจยกตำแหน่งให้โจผีบุตรคนโตทันทีเมื่อโจโฉตายลงโจผีรับสืบตำแหน่งต่อและทำการปลดพระเจ้าเฮียนเต้ลงจากบัลลังก์ สถาปนาตนขึ้นเป็นฮ่องเต้นามวุยบุญตี้แล้วก็ทราบว่าที่ตนได้ตำแหน่งผู้สืบทอดมาเป็นเพราะคำพูดของกาเซี่ยงจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดกาเซี่ยงได้คอยช่วยเหลือพระเจ้าโจผีอยู่หลายปีตอนที่โจผีคิดจะยกทัพไปตีง่อกกและจกกก เขาทัดทานอย่างเต็มที่โดยให้เหตุผลว่าการปกครองดินแดนนั้นสมควรจะต้องมีเสถียรภาพมั่นคงขณะนี้โจผีเพิ่งเป็นฮ่องเต้การบริหารงานยังไม่ลงตัวสมควรทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เข้มแข็งก่อนและฝ่ายง่อกกนั้นซุนกวนยืนหยัดอยู่ที่กังหนำมาหลายสิบปีลกซุนเป็นแม่ทัพชั้นยอดมีแม่น้ำกั้นเป็นชัยภูมิที่ยากจะตีแตกส่วนจกกกนั้นเล่าเป่เป็นผู้มีบารมีสูงขงเบ้งเป็นนักปกครองชั้นยอดชัยภูมิเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนยากแก่การบุกเข้าไป ดังนั้นการจะบุกทั้งสองแคว้นจึงไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมจึงควรที่โจผีจะปกครองบ้านเมืองด้วยหลักธรรมบริหารบ้านเมืองให้เข้มแข็งก่อนแต่โจผีไม่เชื่อและยกทัพไปกำราบง่อกกสุดท้ายก็แพ้กลับมาอย่างยับเยินจึงยอมทำตามคำของกาเซี่ยงนับตั้งแต่นั้นปีคริสตศักราช สองร้อยยี่สิบสาม หลังจากโจผีครองราชย์ได้แค่สามปีกาเซี่ยงซึ่งมีชีวิตอยู่มาได้ถึงอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีก็เสียชีวิตลงอย่างสงบที่บ้านของตัวเอง ก่อนตายเขาได้กำชับทายาทของตนว่าอย่าได้ทำตัวเด่นดังให้ทำตัวสันโดษอย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวังวนของอำนาจและเขาก็เหลือทรัพย์สินให้ลูกหลานไม่มากนักซึ่งเมื่อตายแล้วโจผีได้ตั้งเขาเป็นเจ้าพญาสมถะ แม้กาเซี่ยงจะเปลี่ยนนายหลายคนแต่เขาก็ไม่เคยคิดทรยศหรือหักหลังผู้ใดเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ